ลองนึกภาพดูสิภาพลูกลอบเต้นรำสุดน่ารักไปกับสายตาอบอุ่นของพ่อที่มองด้วยความเอ็นดูนี่คือโมเมนต์แห่งความสุขในครอบครัวที่แท้จริงและอบอุ่นใจ แต่มาดูกันว่าเรื่องราวนี้อาจซ่อนความคิดเห็นที่แตกต่างได้อย่างไร น้องณดาเด็กสาวน้อยแห่งสายเลือดดาราคู่ดังกบ สุวนันท์และบรู๊ค ดนุพรได้โพสต์วิดีโอคลิปน่ารักมากๆบนอินสตาแกรมส่วนตัวของเธอพร้อมกับแคปชั่นที่ชวนยิ้มกว้างว่า Rock That Body ซึ่งทำให้บรรดาแฟนๆและเพื่อนๆในวงการบันเทิงต่างพากันเข้ามาคอมเมนต์ชมความน่ารักกันอย่างเอิกเกริก ในวิดีโอคลิปนั้น ซึ่งสามารถชมได้ที่ https://www.sanook.com/video/ น้องณดาได้แสดงลีลาเต้นเพลงดุกดิกอย่างสดใส และมั่นใจตามจังหวะเพลงที่ไหลลื่น และจุดเด่น ที่ทำให้ใครๆก็ยิ้มได้คือภาพของคุณพ่อบรู๊คที่ยืนมองลูกสาว ด้วยสายตาอบอุ่น และเอ็นดูอยู่ข้างๆเสมือนเป็น supporter ตัวยงที่ช่วยเพิ่มความอบอุ่น และความน่ารักให้กับโมเมนต์นี้มากขึ้นอีกหลายเท่าเหมือนกับว่าเขากำลังส่งแรงใจให้เธอเต้นอย่างเต็มที่ แฟนคลับทั้งหลายต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า น่ารักมาก และคลิปนี้ยังเผยให้เห็นความผูกพันที่แน่นแฟ้นของครอบครัว สุวนันท์ ดนุพร ที่เต็มไปด้วยรอยยิ้มความสุขและเสียงหัวเราะดังกึกก้อง ซึ่งเป็นสิ่งที่ช่วยเตือนเราให้รู้ว่าแม้จะเป็นดาราดังแต่ครอบครัวก็ยังคงมีช่วงเวลาอบอุ่นแบบบ้านๆได้เสมอ น้องณดาถือเป็นลูกสาวคนโตที่มีพัฒนาการโดดเด่น และทรงความสามารถในหลายด้าน ตั้งแต่ยังเด็กไม่ว่าจะเป็นการแสดงออกทางศิลปะกีฬา เช่นการเล่นกีฬาต่างๆที่เธอชื่นชอบ ซึ่งสามารถหาอ่านเพิ่มเติมได้ที่ https://www.sanook.com/sport/ หรือกิจกรรมสังคมอื่นๆ ซึ่งแฟนๆ ต่างเฝ้าติดตาม และตั้งตารอคอยผลงานของเธอในอนาคตด้วยความคาดหวังสูงสุด และนี่คือจุดที่น่าสนใจมาก แม้เธอจะโตมาในสายตาสาธารณะแต่เธอดูแข็งแกร่ง และมั่นใจจนบางคนอาจสงสัยว่าเด็กๆ ในครอบครัวดาราคนนี้ได้รับแรงกดดันจากแฟชั่นหรือไม่ และนี่อาจเป็นส่วนที่หลายคนมองข้ามไป จริงๆ แล้วการที่เด็กอย่างน้องณดาได้แสดงความสามารถออกมาแบบนี้ทำให้หลายคนชื่นชม แต่ก็มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์บางกลุ่มที่กังวลว่าการเปิดเผยชีวิตส่วนตัวของลูกดารามายังสื่ออาจส่งผลต่อความเป็นส่วนตัวและสุขภาพจิตของเด็ก ซึ่งอาจนำไปสู่การถกเถียงใหญ่โตถึงแม้ว่าครอบครัวนี้ดูจะจัดการได้อย่างดีแต่ก็ยังมีคำถามสำคัญ เด็กๆ ในครอบครัวเซเลบรีควรมีชีวิตปกติ และเล่นสนุกได้มากแค่ไหนก่อนที่จะถูกดึงเข้าสู่โลกของการบันเทิง คุณคิดอย่างไรกับเรื่องนี้ มาร่วมแสดงความเห็นในคอมเมนต์สิว่าคุณเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยกับการ เปิดเผยชีวิตลูกดาราแบบนี้